สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาตำแตง ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรมากก็มีพริกสด แตงกวา มะเขือเทศแล้วก็มะนาวทั่วไปตำแตงนะครับผงปรุงรสก็จะมีเกลือมีน้ำตาล แล้วก็ ตากีสุดสีปลาร้าเจนะครับ วันนี้เราจะทำเป็นเจ นะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลย ที่อยู่ในครกก็คือจะมีเกลือลงไปแล้วนะครับกับพริกสด ใส่น้ำตาลลงไป เราจะใส่ เกลือกับน้ำตาลเหตุผลเพราะไม่อยากให้พริกโขลกพริกมันจะไม่กระเด็น อุ้ย
นี่สดจริงๆ
มะเขือเทศใส่ลงไปเลย หั่นแล้วเราใส่เกลือกับน้ำตาลไปแล้วนะครับก็จะใส่สุดท้ายแค่ปลาร้าเจ กับตากีสุดสี ต่อไปเราไปสับ แตงกวาเลย เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่คนชอบนะครับ
ฟังเสียงแล้วน่าจะกรอบเนาะ
น่าจะกรอบ เราจะโขลกแค่ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันเฉยๆนะ
อยากให้โทรศัพท์มันแบบ
ได้กลิ่นนะ
มีกลิ่นเนาะ อืม จะแซ่บมาก
โอเค
เดี๋ยวเราจัดจานครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตำแตงเจ สาธิตการทำโดยเรียวอัคเดชครับจากเพจเจและมังสวิรัติบายเรียว
เจอกันใน YouTube ด้วยนะครับเจและมังสวิรัติใบเรียวจ้า
ครับผม เดี๋ยวไปทานข้าวเลย